ในที่สุดนะครับก็ถึงคิวรีวิวของกล้อง 360 ตัวนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชม footage สวยๆจากกล้องตัวนี้ก่อนเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Vantage Marketing ครับ สวัสดีครับ ผมเกิดจาก Channel KOEY WITH MIEW ครับ และ footage วิดีโอที่ทุกคนได้ชมกันไปเมื่อสักครู่นี้ ก็ถ่ายด้วยกล้อง Insta360 X3 รุ่นล่าสุดตัวนี้เลยสำหรับเจ้ากล้อง Insta360 X3 ตัวนี้ ผมก็ได้นำไปใช้งานมาเกือบๆ 3 เดือนแล้ว ในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมารีวิวแล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ หลังจากที่ผมได้ใช้งานกล้อง Insta360 X3 ตัวนี้ให้ทุกคนได้ชมกัน ใครที่กำลังสนใจกล้องรุ่นนี้อยู่ก็รอชมคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของการรีวิว อย่างแรกที่ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ ก็คือกล้องที่มีการเก็บภาพ 360 องศา แบบกล้อง Insta X3 ตัวนี้อาจจะไม่ได้เป็นกล้องที่เหมาะหรือตอบโจทย์การใช้งานกับทุกคนนะครับ เพราะว่ากล้อง 360 จะมีการใช้งานที่แตกต่างจากกล้องทั่วๆไป ก็คือเราต้องกดบันทึกวิดีโอที่ตัวกล้องก่อน หลังจากนั้นนะครับเราค่อยมาทำการ reframe หรือเลือกมุมมองภาพทีหลัง เราถึงจะได้ไฟล์วิดีโอออกมาเพื่อนำไปใช้งานหรือว่าโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียซึ่งการ reframe ภาพนะครับหลักๆก็จะมี 2 วิธี คือการใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Insta360 ในมือถือก็จะมีให้ดาวน์โหลดทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS ส่วนตัวผมก็มองว่าตัวแอปก็สามารถใช้งานได้ง่าย ไม่ซับซ้อนสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการใช้งานกล้อง หรือการใช้งานโหมดลูกเล่นต่างๆ ในตัวแอปพลิเคชัน Insta360 ก็จะมี tutorial ขั้นตอนต่างๆ สอนเราทุกอย่างเลยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ตรงนี้เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ในตัวแอปพลิเคชันด้านในได้เลยนะครับ อันนี้ผมชอบมาก อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการนำ footage ไปลงใน PC MacBook และเปิดใช้งานตัวโปรแกรมที่มีชื่อว่า Insta360 Studio เพื่อทำการ reframe ภาพ หรือจะทำการ Export Footage 360 ออกมา เพื่อนำไปตัดต่ออย่างละเอียดในโปรแกรมอื่นๆอีกที อย่าง Footage ที่เราได้ชมกันไปตอนต้นคลิปเนี่ย ผมก็ทำการ Export Footage ออกมาจากโปรแกรม Insta360 Studio แล้วก็นำไปตัดต่อในโปรแกรม Premiere Pro ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ หลักการใช้งานของตัวกล้อง Insta360 X3 ก็คือเราจำเป็นต้องใช้งานตัวกล้องควบคู่ไปกับไม้ selfie stick โดยการนำตัวกล้องมาติดกับไม้เซลฟี่และทำการยืดตัวไม้ออกให้ตัวกล้องขนานไปกับตัวไม้ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรากดถ่ายวิดีโอ ตัวกล้องก็จะทำการเก็บภาพจากเลนส์ทั้งสองฝั่งมาประกบหรือว่า stitch ติดกัน ตรงนี้นะครับก็จะทำให้เราได้ภาพแบบ 360 องศารอบๆตัวกล้องมา และจะสังเกตว่าตัวไม้ selfie stick ที่เราถืออยู่ ก็จะล่องหนแล้วก็ถูกลบออกไป เพราะตรงนี้นะครับเราทำตามหลักการการเก็บภาพแบบ 360 องศาได้อย่างถูกต้อง ส่วนมุมมองภาพที่ได้ก็จะขึ้นอยู่กับระยะแล้วก็องศาการถือกล้องของเราด้วย ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ตัวกล้องอยู่ห่างจากแบบหรือวัตถุประมาณ 1 เมตร ก็จะเป็นระยะที่กำลังพอดี เพราะว่าถ้าตัวกล้องอยู่ใกล้วัตถุมากเกินไป ในส่วนที่เป็นรอยต่อก็จะประกบติดกันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปวิธีการใช้งานตัวกล้อง 360 อย่างละเอียด เช่นถ้าเราถือแล้วก็ยืดตัวไม้ออกไประยะนี้ จะได้มุมมองภาพออกมาเป็นแบบไหน หรือว่าจะเป็นการ setting การตั้งค่าตัวกล้องต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้ามีคนอยากดูกันเยอะเดี๋ยวผมจะทำออกมาให้ชมกัน และสำหรับตัวไม้ selfie stick ของแบรนด์ Insta เนี่ยเขาก็จะมีหลายแบบมากๆ แต่ว่าที่ใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นไม้ selfie stick ที่สามารถยืดตัวไม้ออกไปได้ไกลประมาณ 1 เมตร หรือว่าจะเลือกใช้เป็นไม้ที่สามารถยืดออกไปได้ไกลถึง 3 เมตรก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับผมก็จะชอบใช้ตัวไม้ selfie stick ที่มีความยาว 3 เมตรมากๆ ก็จะทำให้เราสร้างมุมมองที่เหมือนโดรนกำลังบินอยู่ หรือว่าเป็น crane shot วิดีโอสวยๆ แบบที่ผมถ่ายมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครที่กำลังสนใจไม้ 3 เมตรตัวนี้ ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ซื้อของแบรนด์ Insta เขาไปเลยก็จะดีกว่านะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็แลกมากับคุณภาพที่เราจะใช้งานตัวไม้ selfie stick ที่มีความยาว 3 เมตร ได้อย่างมั่นใจ รูปแบบการถ่ายวิดีโอ 360 ที่ส่วนตัวผมถ่ายบ่อยๆ ก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอ vlog วิดีโอ cinematic ท่องเที่ยว ที่ผมจะชอบบันทึกบรรยากาศโดยรวมในสถานการณ์ตอนนั้นๆมาก่อน แล้วค่อยมาทำการ reframe เลือกมุมมองภาพเพื่อเล่าเรื่องราวทีหลัง และอีกสถานการณ์ที่ผมชอบใช้บ่อยๆ ก็คือ การเก็บเบื้องหลังการทำงานของผมทั้งหมด โดยที่ผมจะนำตัวกล้อง Insta360 X3 ตัวนี้ต่อเข้ากับไม้เซลฟี่ แล้วนำไปเสียบเข้ากับกระเป๋ากล้องที่หลังของผม ตัวกล้องก็จะเก็บภาพในมุมมองที่เหมือนกับมีผู้ช่วยตามถ่ายผมอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าภาพที่ได้จริงๆ แล้วก็จะมาจากตัวกล้อง 360 ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ากล้อง 360 จะมีประโยชน์กับการทำงานของผมมากๆ การใช้งานโดยรวมของกล้อง 360 ก็จะประมาณนี้นะครับ แรกๆ เราอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาตัวกล้องประมาณหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มเข้าใจหลักการทำงาน หรือใช้งานตัวกล้องได้คล่องแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนก็จะใช้งานกล้อง 360 ตัวนี้ได้อย่างสนุก และจะได้มุมมองภาพที่ดูแตกต่าง มีความแปลกใหม่สุดๆ ไปเลยนะครับ สำหรับตัวกล้อง Insta360 X3 ก็จะมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 18,500 บาท และจะมีวางขายเพียงแพ็กเกจเดียวเท่านั้น ในแพ็กเกจก็จะมีตัวกล้อง Insta360 X3 คู่มือการใช้งาน สาย USB-C 1 เส้น และที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือเขาจะให้ตัว Protective Pouch เพื่อใช้ในการป้องกันตัวกล้องมาให้ด้วย ตัววัสดุก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างหนา การใช้งานครับเราก็สามารถใส่ครอบตัวกล้องได้ทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับนี่เวลาที่เราพกตัวกล้องใส่กระเป๋าไปท่องเที่ยว เราก็สบายใจได้เลยนะครับว่าตัวกล้องแล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยจะไม่เกิดความเสียหาย แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องระวังไม่ให้พวกเศษทรายหรือว่าก้อนหินเข้าไปอยู่ในตัว pouch ตัวนี้ด้วย เพราะว่ามันอาจจะไปสร้างความเสียหายให้กับตัวเลนส์เวลาที่เราใส่ตัวกล้องเข้าไป แล้วก็นี่นะครับที่ด้านข้างตรงนี้เราสามารถชาร์จไฟให้กับตัวกล้องของเราได้ด้วย ถ้าใครที่สนใจตัวกล้อง Insta360 X3 ตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านกล้องชั้นนำทั่วไปได้แล้ว และตัวสินค้าเนี่ยก็จะได้รับประกันศูนย์ไทยเป็นเวลา 1 ปีเต็มจาก Vantage Marketing ด้วย กล้อง Insta360 X3 จะมีดีไซน์ body ที่เป็นชิ้นเดียวกับตัวเลนส์จะไม่ได้เป็นกล้องที่เป็นรูปแบบโมดูลถอดเปลี่ยนตัวเลนส์ได้ เหมือนกับตัว Insta 1 RS 1 inch 360 Edition ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าใครไม่ได้ชมรีวิวก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับขนาดของตัวกล้อง Insta360 X3 ก็ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่จนเกินไป โดยตัวกล้องเนี่ยจะมีน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 180 กรัมเท่านั้น ก็ได้ช่วยให้การเมาส์ติดตัวกล้องเข้ากับอุปกรณ์อื่นๆ ทำได้ง่ายและไม่ต้องกังวลถึงเรื่องน้ำหนักตัวกล้อง ในรุ่น X3 ก็จะมีการอัปเกรดตัวหน้าจอทัชสกรีนแบบ Built-in ให้มีขนาดใหญ่สะใจขึ้นถึง 2.29 นิ้ว ตรงนี้เราสามารถกดค้างที่หน้าจอเพื่อทำการดู preview ภาพได้รอบทิศทางเลย ตัวจอของเขาเนี่ยจะมีความสว่างที่ค่อนข้างสูง เวลาที่เราไปใช้งานกลางแจ้งหรือว่ากลางแสงแดดแรงๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้สบายๆ และตัวจอนะครับก็จะเป็นจอกระจกที่สามารถป้องกันรอยขีดข่วน และป้องกันการกระแทกได้ในระดับหนึ่งเลย อันนี้ก็สบายใจกันได้ ที่ด้านใต้ของตัวจอนะครับปุ่มทางซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่ม Record ที่ถ้าเรากดบันทึกวิดีโอไฟสถานะด้านล่างเนี่ยก็จะกระพริบเป็นสีแดง เพื่อบอกว่าตอนนี้ตัวกล้องกำลัง Record วิดีโออยู่ หรือว่าถ้าใครไม่อยากให้โชว์สถานะตัวไฟ ตรงนี้เราสามารถเข้าไปปิดใน Setting การตั้งค่าตัวกล้องได้ และปุ่มทางขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสลับโหมดตัวกล้องระหว่างโหมด 360 กับโหมด Single Lens ถัดมาด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเอาไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับวิธีการถอดเนี่ยก็ให้เรากดตรงนี้เข้าหากันปึ๊บตัวแบตเตอรี่ก็จะเด้งออกมาแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ของกล้อง Insta360 X3 ตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะมีความจุอยู่ที่ 1,800 มิลลิแอมป์การใช้งานจริงนะครับก็จะสามารถถ่ายวิดีโอได้นาน 1 ชั่วโมง และใช้เวลาในการชาร์จประมาณ 90 นาที ผ่านช่อง USB-C ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ ตัวฝาปิดตรงนี้นะครับเราก็สามารถดึงออกมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็วิธีใส่ก็ให้เราใส่ตามล็อกเข้าไปตรงๆ เวลาปิดก็ให้ดันตัวล็อกให้สนิทนะครับนี่ให้มันลงมาแบบนี้ รวมไปถึงตอนที่เราใส่ตัวแบตเตอรี่เข้าไปในตัวกล้องด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องดันตัวแบตเตอรี่เข้าไปให้มันสุดทั้งสองฝั่งนี่นะครับ ถ้าเราดันไม่สนิทเนี่ยน้ำมันก็จะสามารถเข้าไปในช่องนี้ได้เลย ผมก็แนะนำให้ตรวจเช็คตัวล็อกทั้ง2ตัวนี้ให้ดีๆนะครับ ให้ที่ตรงตัวล็อกมันไม่เป็นสีแดงหรือว่าสีส้มแบบนี้ เวลากดลงไปแล้วเนี่ยตึ๊บ มันจะล็อกลงมาแบบนี้สำหรับตัวแบตเตอรี่ 1 ก้อนเนี่ยก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาท ส่วนตัวผมนะครับก็เลยจะแนะนำให้ซื้อเป็นตัวไม้ Power Selfie Stick ก็จะเป็นของแบรนด์ Insta เขาเลย เพราะว่าตัวไม้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่แบบ built-in มาให้ในตัวถึง 4,500 มิลลิแอมก็จะเหมือนเรามีแบตเตอรี่เพิ่มมาอีก 2 ก้อน จากที่ผมไปใช้งานมานะครับผมก็สามารถใช้งานตัวกล้องกับตัวไม้ Power Selfie Stick ได้ทั้งวันเลย โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบตเตอรี่เสริมเพิ่ม เพราะว่าตัวไม้นะครับสามารถชาร์จแบตเตอรี่ไปพร้อมๆ กับการใช้งานตัวกล้องได้ด้วย แล้วก็ตัวไม้นะครับก็จะมีปุ่ม Record สีแดง ให้เราสามารถกด Record จากตัวไม้โดยตรงได้เลย อันนี้ก็จะเป็นไม้ Selfie Stick ที่ส่วนตัวผมชอบมากๆ ก็เลยมาแนะนำกัน แต่ว่าใครที่ชอบใช้แบตเตอรี่เสริมมากกว่า หรือว่าไม่ได้อยากใช้ไม้ Selfie Stick รุ่นนี้ ก็สามารถไปซื้อเป็นแบตแยกได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน ที่ด้านในของช่องใส่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับใส่ตัว SD card อยู่ด้านในด้วย โดยที่ตัว SD card เนี่ยจะรองรับกับตัวกล้อง Insta360 X3 ได้ความจุสูงสุดที่1 TB แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง และด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่ม Quick Menu ที่เราสามารถเปลี่ยนโหมดการตั้งค่าที่เราชื่นชอบ หรือโหมดที่เราใช้งานบ่อยๆ ได้อย่างรวดเร็ว ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปเพิ่มโหมดการใช้งานต่างๆ ได้ในตัวกล้องเลย ตัวกล้อง Insta360 X3 จะมีไมค์ built-in มาให้ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน โดยจะมีการวางตำแหน่งตัวไมค์ไว้รอบๆตัวเครื่อง เพื่อให้ตัวกล้องรับเสียงได้รอบแบบ 360 องศา ตำแหน่งตัวไมค์ตัวแรกก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ไมค์ของด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ด้านบนทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังตัวเครื่องก็จะเป็นไมค์ด้านบนตรงนี้ รูปแบบการรับเสียงก็จะมีให้เลือกใช้งานทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน แบบแรกคือ Direction Focus ตัวกล้องจะโฟกัสเสียงไปตามมุมภาพที่เราหมุนไปในทิศทางนั้น ตัว Wind Noise Reduction ก็จะเป็นการลดเสียงลมที่เข้ามาอย่างตัวไมค์และที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะเป็นตัว Stereo ที่จะสามารถเก็บเสียงได้คุณภาพที่ดีที่สุด และที่ดีมากๆเลยนะครับก็คือเราสามารถตั้งค่ารูปแบบการรับเสียงจากตัวกล้องก็ได้ หรือว่าจะมาเลือกอีกครั้งตอนที่เราทำการ Export Footage ออกมาจากตัวโปรแกรม Insta360 Studio ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จะทำได้ทั้ง 2 วิธีเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ตั้งไว้ที่โหมด Stereo เอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดมาก่อน แล้วค่อยไปเปลี่ยนรูปแบบการรับเสียงทีหลังได้ จากที่ผมได้ไปทดสอบตัวไมค์ของกล้อง Insta360 X3 ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงเลย
แล้วก็ที่นี่ก็จะมีกฎ หลายอย่างเหมือนกัน
ใช่กฎเยอะมากค่ะ
ก็คือห้ามอะไรนะ
ห้ามย่อ
เดินเหนื่อย
ถ้าใส่ขาแบบลายๆอ่ะ
อ่า
ก็จะคิดว่าเป็นพวก งูเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่งเข้ามากัด
หรือว่าถ้าใครที่อยากต่อไมค์ wireless แยกเนี่ยเราสามารถไปซื้ออุปกรณ์เสริมของ Insta มาต่อแยกได้ แต่ว่าในตอนนี้นะครับถ้าเราจะทำให้ตัวไมค์แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่เราใช้เนี่ยมันล่องหนด้วย เราจำเป็นจะต้องใช้งานคู่กับไมค์ wireless ของยี่ห้อ Rode รุ่น Wireless Go 2 เท่านั้น ถ้าใช้เป็นไมค์รุ่นอื่นเนี่ยก็อาจจะเห็นตัวไมค์เข้ามาในเฟรมของภาพ 360 ได้ แล้วก็ที่ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีรูน็อตขนาด1ต่อ4นิ้วไว้ยึดกับตัวไม้ Selfie Stick นะครับและอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับกล้อง Insta X3 ตัวนี้ก็คือตัวกล้องสามารถดำน้ำได้ลึกถึง 10 เมตร โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใส่เคสใดๆเลย แต่ว่าถ้าใครที่จะเอาตัวกล้องไปดำน้ำทะเล หรือว่าน้ำลึกจริงๆเนี่ยส่วนตัวผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัว Dive Case ของ Insta มาใส่ทีหนึ่งก็จะปลอดภัยกับตัวกล้องมากกว่า อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าในรุ่น X3 ทาง Insta เขาก็พยายามพัฒนาตัวกล้องให้มีความเป็น Action Cam มากขึ้น ก็คือตัวกล้องจะใช้วัสดุที่มีความทนทาน สามารถใช้งานในสถานการณ์ที่สมบุกสมบันมากขึ้น แต่ตรงนี้นะครับเราก็ยังต้องระวังไม่ให้ตัวเลนส์ทั้งสองฝั่งที่นูนออกมาแบบนี้เกิดความเสียหายอยู่ดี แต่ว่าสำหรับใครที่อยากใช้งานตัวกล้องให้สบายใจมากขึ้น ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ซื้อเป็นตัว Sticky Lens Guard มาครอบที่ตัวเลนส์ทั้งสองฝั่ง เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับหน้าเลนส์ของเราได้อีกระดับหนึ่ง แต่อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราใช้เป็นตัว Sticky Lens Guard เนี่ยอาจจะทำให้คุณภาพวิดีโอของเราลดลงไปเล็กน้อย ตรงนี้ส่วนตัวผมก็เลยจะไม่ได้ใส่ตัว Sticky Lens Guard แต่ว่าต้องคอยระวังการใช้งานของเราเอง แล้วก็สำหรับใครที่ใช้ตัว Sticky Lens Guard เนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปเปิดโหมดที่ตัวกล้องจะขยายมุมมองภาพให้กว้างมากขึ้นด้วยนะครับ จุดเด่นของกล้องในรุ่น X3 จะมีการอัปเกรดตัวเซ็นเซอร์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยจะใช้เป็น Dual Sensor ขนาดครึ่งนิ้ว ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ตัวเลนส์ที่ให้มาจะมีระยะ 6.7 มิลลิเมตร f 1.9 ทั้ง 2 ด้าน พอตัวกล้องมีการอัปเกรดในเรื่องเซ็นเซอร์ ก็จะช่วยให้การถ่ายวิดีโอแบบ Low Light ทำได้ดีมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่าง One x2 พอสมควร แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยใช้รุ่น One x2 ก็เลยไม่ได้นำตัวกล้องมาเปรียบเทียบกับรุ่นนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ กล้อง Insta360 X3 สามารถถ่ายภาพ 360 ได้ความละเอียดสูงสุดถึง 72 ล้านพิกเซล หรือเราจะลดขนาดไฟล์เลือกใช้เป็นความละเอียด 18 ล้านพิกเซลก็ได้ ในเรื่องวิดีโอนะครับ ตัวกล้องก็สามารถถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ 5.7K 30 เฟรม per sec 4K 60 เฟรม per sec และ 3K 100 เฟรม per sec ในรุ่น X3 นะครับก็จะมีโหมด Active HDR ให้เราเลือกใช้งานด้วย จากที่ผมได้ลองไปใช้งานโหมดนี้มา ตัวกล้องก็สามารถเกลี่ยแสงส่วนมืดส่วนสว่างทั้งภาพได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับโหมดนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าจะมีประโยชน์ในสถานการณ์ที่มีแสงเยอะๆ หรือว่าต้องการถ่ายวิดีโอแบบย้อนแสง แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ถ่ายในสถานการณ์ที่มีแสงน้อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า noise ในส่วนของ shadow เนี่ยมันจะขึ้นมาเยอะมากๆ การตั้งค่าตัวกล้องเราสามารถเข้าไปเลือกใช้เป็นแบบ manual เพื่อ fix การตั้งค่าต่างๆ เอาไว้ได้ แต่ว่าใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าต้องการใช้งานกล้องตัวนี้ให้ง่ายที่สุดเนี่ย ส่วนตัวผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็นแบบ auto ไปเลยก็จะดีกว่า วิดีโอที่ผมถ่ายมาทั้งหมดเนี่ยก็ใช้เป็น auto ให้ตัวกล้องทำการคำนวณแล้วก็ปรับค่าแสง ค่า white balance ISO ให้ผมทุกอย่างเลยนะครับ Color Profile ตัวกล้องก็จะมีให้เลือกใช้งานทั้ง Standard Log Profile และที่ผมชอบใช้นะครับก็จะเป็นตัว Vivid ที่จะมีสีสันแล้วก็ Contrast ที่กำลังพอดีและง่ายกับการทำงานของผม ค่า ISO สูงสุดของกล้อง X3 จะใช้งานได้ตั้งแต่ 100 จนไปถึง 3,200 การถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้กล้อง 360 ที่ถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยได้ดีสุดๆเนี่ย อันนี้ส่วนตัวผมก็จะแนะนำให้ซื้อเป็นรุ่น Insta 1 RS 1 inch 360 Edition ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้มากๆ เพราะว่าในรุ่นนั้นก็จะถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยได้ดีกว่ารุ่น X3 แต่ตรงนี้ก็ต้องแลกมากับราคาที่สูงกว่าเกือบเท่าตัวเลยนะครับ ตัวกันสั่นของ X3 จะใช้เป็นระบบ Flow State Stabilization Gyro Data 6 แกน ที่จะช่วยให้ footage วิดีโอของเราไม่สั่นไหวดูsmooth เนียนตาสุดๆ ไปเลย ตัวกันสั่นก็ทำได้ดีมากๆนะครับ ใน setting ตัวกล้องเราสามารถเข้าไปเลือกวิดีโอ bitrate ได้ โดยถ้าเลือกเป็นแบบ High จะมี bitrate ในการบันทึกวิดีโอสูงสุดที่ 120 Megabit per sec และตัวกล้อง X3 ก็จะมีให้ปรับในส่วนของ Sharpness หรือความคมของภาพด้วย ตรงนี้ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ปรับไว้ที่ Low หรือว่า Medium ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าถ้าเราปรับเยอะเกิน ตัววิดีโอของเรามันจะคมเกินไป และที่ผมชอบมากๆในรุ่น X3 นะครับก็คือตัวกล้องเนี่ยจะมีโหมด Single Lens ที่เราสามารถเปลี่ยนโหมดการถ่ายวิดีโอแบบ 360 ไปเป็นการถ่ายวิดีโอแบบเลนส์เดียว ในอัตราส่วนภาพปกติแบบกล้อง Action Cam ทั่วไป การใช้งานก็จะแตกต่างกับการถ่ายวิดีโอแบบ 360 ทั่วไป ก็คือให้เราตั้งตัวกล้องขึ้น แล้วก็หันตัวเลนส์เข้าหาตัวโดยตรงแบบนี้ได้เลย ในโหมด Single Lens นะครับเราก็จะสามารถถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ 4K 30 เฟรมเท่านั้น คุณภาพก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีคุณภาพที่ชัดเทียบเท่ากับกล้อง Action Cam ที่จะใช้เลนส์เดี่ยวๆ ตัวเดียวนะครับ และในส่วนของ Single Lens ก็จะมีโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือ Me Mode ในโหมดนี้นะครับก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบเซลฟี่ที่ตัวกล้องจะคุมมุมภาพให้เราอยู่กลางเฟรมภาพตลอด ที่สำคัญคือเราจะได้วิดีโอที่เราไม่ต้องไปทำการ reframe มาใช้งานได้อย่างง่ายดายตรงนี้ก็จะทำให้ตอนที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยจะไม่เห็นไม้ selfie stick ด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเข้าไปปรับอัตราส่วนภาพให้เป็นแบบแนวตั้ง หรือแนวนอน และเลือกระยะเลนส์ตามที่เราต้องการได้เลย แต่ว่าใน Me Mode ก็จะมีข้อจำกัดอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือตัวกล้องเนี่ยจะสามารถถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ 1080p 60 เฟรมเท่านั้น โหมดนี้ก็จะเหมาะกับการใช้งานที่ต้องการความง่ายและรวดเร็วนะครับ และในตัว Insta360 X3 ก็จะมีโหมดการใช้งานอีกหลาย ๆ ตัวให้เราเลือกใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น 8K Time Lapse Time Shift Bullet Time Loop Recording และเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับก็จะมีอัปเดตในส่วนของตัว Pre-Recording ให้ตัวกล้องสามารถบันทึกวิดีโอก่อนหน้า 15-30 วินาที โดยที่ตัวกล้องจะไม่บันทึกวิดีโอลงไปในการ์ด จนกว่าเราจะกดปุ่ม Record ตัวกล้องก็จะทำการบันทึกวิดีโอก่อนหน้านี้ 15-30 วินาทีลงไปใน Memory ของเรา การส่งไฟล์รูปภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอผ่านตัวแอปพลิเคชัน Insta360 ก็จะส่งได้รวดเร็วกว่าในรุ่น One x2 ถึง 50%เลย หรือตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกใช้อุปกรณ์เสริมอย่างตัว Quick Reader ในการเก็บข้อมูล และนำไปเสียบใช้งานกับโทรศัพท์มือถือ เพื่อเข้าถึงตัวไฟล์ภาพแล้วก็ไฟล์วิดีโอได้อย่างรวดเร็วก็ได้ แต่ว่าตัว Quick Reader เนี่ยเราต้องซื้อแยกเอาเอง ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 2,490 บาท ในแอปพลิเคชัน Insta360 ก็จะมีลูกเล่นแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ให้เราเล่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ทุกคนก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันมาลองใช้งานดูก่อนก็ได้นะครับว่าตัวแอปเนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรบ้าง แล้วก็สำหรับการใช้งานโดยรวมของตัวกล้อง Insta360 X3 ตัวนี้ ผมก็ไม่เจอปัญหาการใช้งานอะไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง Overheat หรือว่าอาการ Error ต่างๆ ก็ไม่มีการใช้งานตรงไหนที่ดูติดขัดอะไรเลย โอเคครับผมและทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรีวิวตัวกล้อง Insta360 X3 ตัวนี้เลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับส่วนตัวผมก็ยกให้เป็นกล้อง 360 ที่น่าใช้ที่สุดในตอนนี้แล้ว แต่ก่อนที่ทุกคนจะซื้อกล้องตัวนี้มาใช้งาน ผมก็แนะนำให้ทุกคนศึกษาการใช้งานกล้องประเภท 360 ให้ดีก่อน เพื่อจะได้ใช้งานกล้องตัวนี้ได้แบบเต็มที่ รับรองได้เลยนะครับว่าทุกคนก็ได้ชอบกล้องตัวนี้เหมือนผมแน่นอน ก็สำหรับใครที่สนใจตัวกล้อง Insta 360 X3 ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านกล้องชั้นนำทั่วไปได้เลย สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel KOEY WITH MIEW กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ